สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ แม่น้อยก็เอาผ้ายางกันฝนนะคะที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ฝากคุณครูนุกมาให้นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะเฮงๆรวยๆค่ะแล้วก็วันนี้ไปดูยอดไผ่เงินแล้วนะคะมียอดแล้วก็เลยเอามาให้เด็กๆได้กินกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มนะคะที่ซื้อน้ำดื่มไว้ให้กับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะก็ขอให้แม่ส้มมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะแม่ส้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะแม่ส้มค่ะไม่ว่าแม่ส้มจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะหลังจากนั้นแม่น้อยก็เอาน้องบุญวาดนะคะออกมาเล่นด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องไปรับวัคซีนเข็มที่สองมาก็มาอัปเดตให้กับพ่อพ่อแม่ให้กับ ทุกท่านได้รับฟังนะคะก็คือน้องมีสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะคะไม่เป็นอะไรนะคะเนี่ยค่ะ น้องก็โอเคนะคะออกมาเล่นกับแม่น้อยค่ะมาแปรง มาแปรงขนอีกวันนะคะส่วนตัวอื่นแม่น้อยก็ทำให้อยู่นะคะแต่ว่าเราต้องเอาออกมาทีละตัวนะคะเพราะว่าน้องมีหลายตัวค่ะ ค่อยๆดูไปนะคะเดี๋ยวจับไม่ได้นะคะเพราะถ้าน้องหลุดออกจากกรงมาอย่างเงี้ยอันตรายค่ะหน้าบ้านก็มีแต่รถวิ่งเร็วๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ห่วงความปลอดภัยของเด็กๆนะคะแม่น้อยก็ต้องเอามาทีละตัวแบบนี้ก่อนค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของน้องบุญทวีนะคะแม่น้อยก็จะกราบขอบพระคุณคุณยายหมอแล้วก็แม่เกียงนะคะที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องบุญทวีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคุณยายหมอนะคะแม่น้อยก็ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะที่ท่านทำให้น้องได้ชีวิตใหม่ดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์นะคะ แม่น้อยถ้าไม่มีคุณยายหมอน้องก็คงจะไม่มีชีวิตรอดมาถึงมาถึงปัจจุบันนะคะแม่น้อยก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะคะคุณยายหมอสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะแม่น้อยอาจจะขอบคุณหลายท่านหน่อยนะคะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะอย่าอย่าอย่าดราม่าแม่น้อยนะคะเพราะว่า <laughs> แม่น้อยก็ต้องทำขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณ ทีละท่านอย่างเงี้ยนะคะอย่าดราม่าแม่น้อยนะคะเพราะว่าแม่น้อยทำไปด้วยความจริงใจแล้วก็รักพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดี